มันจะมีอะไรสุดไปกว่า PERLISTEN S7T ที่ได้รับ THX Certified Dominus Class สูงสุดตัวแรกของโลก นั่นก็คือ S7T Limited Edition จากสหรัฐอเมริกาที่เป็นขั้นเหนือกว่าของ S7T ที่มีความเร็ว แรง ทน เที่ยงตรง โนสั่นค้าง ด้วยวิศวกรระดับแนวหน้าของโลกมาร่วมกันรังสรรค์อีกวิวัฒนาการหนึ่งของลำโพง ด้วยสุดยอดเทคโนโลยีสุดล้ำสมัยที่ได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถัน โดยใช้งบประมาณและเวลาที่ไม่จำกัดเป็นลำโพงที่ออกแบบมาเพื่อเสียงที่ดีที่สุด มันจึงมีการตอบสนองที่รวดเร็ว จึงสามารถถ่ายทอดรายละเอียดได้ทั้งหมดขนาดมดตดยังได้ยิน รวมถึงมีความเที่ยงตรงสูง และสามารถถ่ายทอดอารมณ์ได้อย่างดีเยี่ยม แต่ยังไม่ทิ้งถึงความใหญ่ หนาและความไพเราะการดีไซน์ crossover เหนือกว่าระดับ military grade ที่แสดงความเพี้ยนแทบเป็นศูนย์ Driver ทำมาจาก Texture Carbon สุดแกร่งแต่เบามาก จึงสามารถแสดง dynamic ได้อย่างทรงพลัง และใช้อลูมิเนียมระดับ High End ในการทำ Baffle DPC Array ด้วย Beryllium Tweeter ที่สามารถขับ Ultrasonic ได้ การออกแบบภายนอกที่ไร้รอยต่อแสดงถึงยุคอนาคต body ที่เสริมด้วยคาร์บอนไฟเบอร์ที่เหนือกว่าซุปเปอร์คาร์มาเติมความแกร่ง รวมไปถึง supporter สุดพิเศษจากทีม ISO Acoustic ที่ออกแบบมาเพื่อ S7T Limited Edition โดยเฉพาะ connector ที่มีคุณภาพและดีไซน์ที่หาไม่ได้จากที่ไหน โดยผ่านมือทีมวิศวกรทุกตัวพร้อมลายเซ็นกำกับ ซึ่งมีแค่ 50 คู่บนโลก และจะไม่มีคู่ที่ 51 อย่างแน่นอน และหนึ่งในชุดสุดท้ายได้มาอยู่กับ Theater House ของเรานั่นเองครับ สามารถมาสัมผัสกับเทคโนโลยีที่เหนือกว่าประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาได้ที่โชว์รูม Theater House ราชพฤกษ์บางบัวทอง แล้วเรามามันส์กันนะครับ สวัสดีครับ